สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะสอนภาษาพาเพลินบทที่ สิบสอง นะคะ เอ่อภาษาพาเพลินบทที่ สิบสอง นี้เป็นเรื่องของ ยี่สิบ คำที่ใช้ไม้ม้วนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ เราเคยเรียนกันไปรอบหนึ่งแล้วนะคะ เมื่อเทอมที่แล้วแต่ว่า <coughs> นานมากแล้ว คุณครูเชื่อว่านักเรียนหลายคนก็ลืมแล้วนะ เพราะฉะนั้นเทอมนี้ให้ทบทวนใหม่แล้วก็ พยายามอ่านทุกวันนะคะ ด้วยตัวเองจนจำได้นะคะ แล้วจำได้เมื่อไหร่ค่อยไปท่องให้คุณครูฟังที่โรงเรียนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนนะ อ่านให้คล่องนะคะ ออกเสียงให้ถูกต้อง แล้วอ่านได้แน่นอนชัดเจนแล้วจำได้นะคะ ค่อยหลับตาท่องให้ครูฟังมา อัดคลิปส่งมาก็ได้ หรือจะไปรอสอบที่โรงเรียนตอนเจอกัน หลังวันที่สิบมกราคมก็ได้นะคะ อ่ะ มาดูค่ะ ยี่สิบม้วน ขอขยายใหญ่กว่านี้นะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ครูแนะนำว่าเวลาที่นักเรียนอ่านเนี่ย ควรจะจำให้ได้ไปทีละบรรทัด ยังไม่ได้ก็หลายๆรอบ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ คล้องเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ คอรอองอครองไม่โทคล้องนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหล ใครขอดู เวลาจำไม่ได้ก็อ่านซ้ำหลายๆรอบนะคะ จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู กระดกลิ้นนิดหน่อยนะคะ และแล้วก็คำว่าปลานะ ครึ่งหนึ่งของรอเรือนะคะ สิ่งใด อยู่ ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง คำว่าอยู่สะกดยังไง คำว่าอยู่ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่นะ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ เรียนไปแล้วตั้งแต่เทอมที่แล้วนะคะ หวังว่าคงจะอ่านได้แล้วนะคะ บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เวลาที่อ่านนะคะ นักเรียนคุณครูแนะนำว่า ไม่ต้องเร่งรีบในการจะให้ได้นะคะ มันใช้เวลาในการจำนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆอ่านไป วันละสักรอบสองรอบสามรอบตามความขยัน เดี๋ยวมันจะจำได้เองนะคะ อ่ารอบสุดท้ายนี้ครูจะไม่หยุดเลยนะคะ จะเหมือนเวลาที่นักเรียนจะสอบให้คุณครูฟังอะนะ จะอัดคลิปหรือจะสอบมาสอบที่โต๊ะคุณครูต้องได้แบบนี้นะคะ ค่อยมาสอบ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่ง เตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี เอ่อ เวลาที่ท่องหรือมาอ่านให้ครูฟังนะคะ ครูไม่ต้องการความเร็วนะ ครูต้องการความชัดเจนในการอ่านภาษาไทยนะคะ จริงๆแล้วครูพูด ครูเป็นคนพูดเร็วนะคะ สอนหนังสือเร็ว ที่ครูสอนอยู่เนี่ย ครูพยายามช้าอยู่นะคะ เพราะว่าครูติดสอนเด็กโตนะ เพิ่งมาสอนเด็กเล็กได้ไม่ ไม่ ไม่กี่ปี สอนเด็กโตมานานจะติดพูดเร็ว เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนท่องให้คุณครูฟัง คุณครูไม่ต้องการความเร็วนะ ต้องการช้าๆ ชัดๆ และถูกต้อง อ่ะ ก็หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจนะคะ ไม่ใช่ช้าจนเกินไปนะ แต่ไม่เอาเร็วจนเกินไป เหมือนที่เราเวลานักเรียนท่องอะไรในห้องตามตอนที่เราเจอ ครูจะบอกว่าเร็วไป เอาช้าประมาณนี้นะ แล้วครูก็สอนที่เธอพูดไป เหมือนที่ครูอัดคลิปเมื่อกี้เนี้ยนะ ไม่ต้องเอาเร็วมากนะ ภาษาไทยสิ่งที่สำคัญคือ อ่านถูกต้องนะ ชัดเจน ไม่ต้องการความเร็วมากนะ ช้าปานกลางนะ ปานกลาง นะ ส่วนเวลาคนที่อ่านไปแล้วรู้สึกว่ามันยาก มันติดคำไหนนักเรียนก็สะกดคำนั้นได้อนุญาตนะคะ เพราะว่านักเรียนยังอยู่ป หนึ่ง อยู่ แต่สังเกตว่าคุณครูจะไม่ค่อยสะกดให้แล้ว เพราะจริงๆแล้ว ถ้าเราเรียนแบบออนไซต์คือเรียนกันที่โรงเรียนเนี่ย เทอมสองเนี่ย ทุกปีที่ผ่านมานะคะ ยกเว้นปีการศึกษานี้ คุณครูจะไม่ต้องสะกดแล้ว นักเรียนสะกดได้เองหมดทุกคนแล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ เทอมนี้เรายังเจอกันน้อยนะ คุณครูก็เลยจะใจดีสะกดให้ก่อนนะคะ ใครที่ไม่ได้ก็สะกดตามมาตามนี้นะ ที่ได้แล้วก็อ่านไปเลย ยออีไม่เอกยี่ สออีบอสิบนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนโหมดปากกาให้มันชัดเจนหน่อย อ่ะ ยออีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ มออัวนอมวนไม่โทม้วน แล้วก็อ่านค่ะว่ายี่สิบม้วน ให้จบไปเป็นเรื่องๆตอนๆนะคะ อันต่อไปค่ะ ผออุผูไม่โทผู้ หอยอไอใหญ่เนี่ยอ่านเนี่ย หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่นะ แล้วก็อ่านว่าผู้ใหญ่ เพราะมันเป็นคำที่แยกจากกันไม่ได้นะ อันเนี้ยผู้ใหญ่มีความหมายว่าคนที่อายุมากกว่าเรานะ หออาหา หออาผาไม่โทผ้า หอมอไอใหม่ไม่เอกใหม่ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ไปดูประโยคต่อไปนะคะ หอไอไหไม่โทให้ สออะสะ พอไอไพไม่โทไพ ชอไอชัยไม่โทใช้ คำนี้คุณครูบอกไปเที่ยวแล้ว คอรอองอครองไม่โทคล้องนะคะ คอรอคออคอ ให้สะไพใช้คล้องคอ อ่านไม่ได้ก็ค่อยๆไปแบบนี้ค่ะนักเรียน ฝอไอไฝไม่เอกไฟ จอไอใจ อเอา สอไอใส่ไม่เอกใส่ หออหอไม่เอกห่อ ไฟใจเอาใส่ห่อ มออีมิ ควบแท้นะคะ หอลอโองอหลง หอลอไอไหลนะคะ หอนำนะคะ หอลอโองอหลงนะ หอลอไอไหล หอนำนะคะ ก็มิหลงไหล คอรอไอใคร ขออขอดออูดูนะ คำสุดท้ายเนี่ยถ้าอ่านได้ก็ไม่ต้องสะกด คำไหนอ่านได้ไม่ต้องสะกดนะ แต่ครูสะกดให้ทั้งหมดเลย มิหลงไหล ใคร ขอดู การสะกดคำเนี่ยมันมีข้อดีอย่างมากนะคะ ไปเจอคำที่เราไม่เคยเจอ ถ้าเรารู้หลักการสะกดคำอ่ะ มันก็จะพอพาเราอ่านหนังสือได้ แต่ถ้าไม่พยายามสะกดไปเจอคำใหม่ที่ไม่เคยเรียนก็คืออ่านไม่ออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อเสียที่จะติดตัวนักเรียนไปตลอดชีวิตเลยนะ บางคนอ่านบางคำไม่ได้แล้วไม่พยายามสะกดก็จะไม่ได้อยู่แบบนั้นนะ จออาจจะ คอรอไอใครไม่เอกใคร อันนี้กระดกลิ้นได้เต็มที่เพราะว่ามันรอเรือนะคะเนี่ย จะใคร รอองงอลง รอเอือเรือบอยใบ จะใครลงเรือใบ เวลาไม่ได้อะไรก็ค่อยๆหยุดช้าๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องรีบ ดออูดู นอมน้ำไม่โทน้ำ สอไอใส รอยและ ปรออาปรานะ ควบกล้ำแท้นะเนี่ย ปรอปานะ แล้วก็ปออูปู ดูน้ำใสและปลาปู มันต้องมีวันจบนะคะนักเรียน นะ ถึงเราจะคิดว่ามันยาก มันไม่ได้ยากนะคะนักเรียน แต่มันขึ้นอยู่กับความพยายามส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะ สออีงอสิงไม่เอกสิ่ง ดอไอใด อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ นอไอใน ตออูตูไม่โทตู้ สิ่งใดอยู่ในตู้นะคะ ก็ค่อยๆนะคะนักเรียน คุณครูทำแบบนี้เพื่อให้นักเรียนเห็นชัดนะคะ มออีมิ ชอไอทอไอชัยไม่เอกใช่ เห็นไหมขนาดคุณครูยังอ่านผิดได้เลย เพราะนั้นเวลาที่เราอ่านผิดก็ไม่เป็นไร เราก็แก้ไขให้ถูกต้องนะ ชอไอชัยไม่เอกใช่ อยอูอยู่ไม่เอกอยู่ ตอไอไตไม่โทใต้ ตออะงอตังไม่เอกตัง ตอเอียงงอเตียง มิใช่อยู่ใต้ตังเตียง ครูจะยังไม่อธิบายความหมายนะคะ เดี๋ยวจะสับสน เดี๋ยวไว้เจอกันครูจะอธิบายความหมายให้นะคะ เพราะเรายังต้องเจอกันอีกนะคะ เราเราไม่เอกเล่า ทอองอทอง ไม่เอกท่อง อยอาหยาไม่เอกหยา นักเรียนอย่ากลัวการสะกดคำนะคะ คำนี้มีเพื่อนเราบางคนไม่ยอมกล้าอ่านเลย ไม่กล้าอ่านนะ พอถึงคำนี้ก็ไม่กล้าอ่าน อ่านมาเลยค่ะนักเรียน อยอาหยาไม่เอกหยา มันแค่ผิดนะ คุณครูจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ อ่านมาเลยนะ รออะละ รอเอียงงอเรียงไม่เอกเลี่ยง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง จะจบแล้วนะคะ ยออียีไม่เอกยี่ สออีบอสิบ มออัวนอมวนไม่โทม้วน จออำจำ จอโองอจง ดออีดี ยี่สิบม้วนจำจงดี อ่า เอ่อ คุณครูต้องบอกว่าคนแต่งเนี่ยนะคะ คนแต่งเนี่ย คุณครูสมัยคุณครูเด็กๆ คุณครูก็เรียนนะคะเนี่ย พญาพดุงวิทยาเสริม ชื่อจริงเขาคือคุณกำจัดพลางกูลเนี่ย อ่า พลางกูล เนี่ย คุณสมัยเด็กๆ คุณครูก็ท่องนะคะ แล้วคุณครูก็ยังจำอันเนี้ยได้มาจนถึงปัจจุบันเลย ทำให้เวลาที่เราเขียนหนังสือคำที่ใช้ไม้ม้วนเนี่ย ก็จะเขียนถูกต้อง วันนี้เราจะไม่บอกว่าคำไหนกันบ้างให้อ่านก่อน เดี๋ยวชั่วโมงถัดไปเราจะมาช่วยกันหานะคะว่า เอ๊ะ ในนี้คำไหนมั่งนะที่มันบอกว่า ยี่สิบ คำที่ใช้ไม้ม้วนนะคะ เรียนอาจจะสังเกตว่าเอ๊ะทำไมคุณครูจุดหลายจุดเลยแล้วมีหลายสี นักเรียนจะสังเกตว่าตอนที่ครูจุดนั้นครูจุดไปแต่ละครั้งในการอ่านเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าอีตัวนี้นะที่คุณครูกำลังอ่านอยู่ แล้วถามว่าแล้วเวลาที่ตัวนักเรียนอ่านน่ะนักเรียนทำยังไงนักเรียนเขาให้นิ้วมาใช้งานนะคะนิ้วมือ มีตั้งสิบนิ้วอ่ะสองข้างอ่ะแล้วปหนึ่งเราทุกคนก็มีครบสิบนิ้วหมดเลยก็ใช้นิ้วให้เป็นประโยชน์นะจะใช้นิ้วไหนก็ว่าไป อย่างคุณครูอย่างเด็กนักเรียนที่เขียนหนังสือมือขวาเนี่ยนะเวลาที่เราจับหนังสือจับดินสอด้วยมือขวาเนี่ยมือซ้ายนักเรียนก็จะว่างนี่ค่ะก็ใช้นิ้วชี้ชี้ตามไปเวลาอ่าน แต่ถ้าเวลาที่ไม่ได้เขียนหนังสือเธอจะใช้มือซ้ายหรือมือขวาก็แล้วแต่เธอถนัด แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือการชี้ตามตัวอักษรนะซึ่งคุณครูเนี่ยไม่สามารถเอานิ้วเนี่ยจิ้มไปที่ ต้นฉบับที่ครูอ่านให้เธอฟังได้มันต้องใช้สื่อของมันคือปากกาที่มากับเครื่อง แต่เวลานักเรียนอ่านเนี่ยนักเรียนมีตัวแบบฝึกเนี่ยซึ่งคุณครูได้ถ่ายเอกสารให้ไปทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เอานิ้วเราเนี่ยเวลาอ่านเลื่อนไปตามคำที่เราออกเสียงเช่นคำว่ายี่สิบม้วนยี่สิบม้วนถ้าเรียนพูดเร็วๆว่ายี่สิบม้วนนักเรียนเลื่อนนิ้วทันเหรอ ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการเลื่อนนิ้วต้องสัมพันธ์กับเสียงที่ออกมาด้วยเพราะนั้นค่อยๆอ่านค่ะว่ายี่สิบม้วน นักเรียนคุณครูจำได้วันที่เราเจอกันมีเพื่อนสองสามคนบอกว่าคุณครูคะหนูไม่ทันค่ะ อ่าที่เขาบอกว่าไม่ทันก็คือเขาชี้ไม่ทันนะไม่ใช่เขาอ่านไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนเวลาที่อ่านอะไรเราต้องรู้ตัวเรานะว่าเราทันไหมเพราะฉะนั้นเราทำเราอ่านเพื่อตัวเราอ่านเพื่อฝึกฝนตัวเราเราอ่านเพื่อพัฒนาตัวเราเพราะฉะนั้นอยากหลอกลวงครูเวลาอ่านมาก็ชี้ให้คุณครูเห็นด้วย คุณครูดูคลิปทุกคลิปที่นักเรียนส่งทุกคนด้วยตัวเองนะคะ แล้วครูก็จะเห็นพัฒนาการของนักเรียนแต่ละคนว่าใครบ้างที่มีพัฒนาการดีขึ้น นะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเห็นเลยนักเรียนหลายคนตอนนี้ดีมากนะคะพยายาม อ่านด้วยตัวเองไม่ได้ก็ค่อยๆสะกดนะคือความภาคภูมิใจที่คุณครูได้ถ่ายทอดเนื้อหาให้นักเรียนไปและนักเรียนเชื่อฟังนะคะ ถ้าไปเจอคำยากบางคำผู้ปกครองช่วยบ้างอันนี้ไม่เป็นไรคุณครูเข้าใจเพราะนักเรียนอยู่ป หนึ่งนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนที่ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ ฝึกฝนบ่อยๆค่ะไม่มีอะไรเกินความสามารถของทุกคนนะคะถ้านักเรียนคิดจะทำก็จะทำมันได้สวัสดีค่ะ